หู ด้วย อืม นักจักจักจัก ถ้ามีมืออันนี้มีมือ ไม่
เยี่ยม
กระปูหนูไหน
เยี่ยม
กระปูหนูไหน
นั่น <laughs> คืออุกแหละ อุกเด้ คือถามมาแท้ โอ้ เยี่ยมแท้กินนั่น อึบ มา พอใจบ่ หึ พอใจแห้งบ่
ตอนเลือดกินเลือดก่อน
<laughs>
ไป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 
มังกร ปฏิเลือดบ่แม่นเลือดมังกร
มังกร
อร่อยมาก
เลือดคุณน้ำน้ำไม่หมุน
เอาเลย กินเลย
อันนี้เลือดอันนี้เลือด
มังกร
มังกร
อร่อยจัง
ดู
อร่อยจัง ซัก ซักบ่เป็นบ่
ทัก ดี
ซักมันเซิงๆหน่อยเออ
ฉีดเลือดออก
<laughs> บ่แม่นเลือด
เอาน้ำในยิม
เบิ่งลูกซักเบิ่งลูกซักให้
เลือดไป
ซักให้
กินเลือด
มันสิซักลิ้น
กินเลือด กินเลือดกินเลือด กินเลือดกินเลือด
เบิ่ง เบิ่งเบิ่ง
บ่ไม่เอา
ไม่เอา
อันตอนตับตับตับ ตับ ตับ ตับตัวนี้ ตอนตับ จิ้ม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  ฉีด